เหยียบต้นไม้เออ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  อืมอืมอืม อืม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 
ไปตรงร่มๆสิลูก
มาข้างนี้มาเร็ว
มานี่มา
มาเร็ว
เรด้ามานี่เร็ว
เรด้า เรด้า
ลุงเร็วๆเลย
ไปทางไหนแล้วลูก
มาทางนี้มา
ไปทางนู้น
จะไปหายายดิ
นี่นี่ไปทางนี้
เออไปทางนู้นก็ได้พี่หมอทางนู้นล่ม
โน่นโน่นโน่นไปหาป้าดิ เออเนี่ยล่มๆเนี่ยไม่เดิน เออ เดินไปทางไหน
ไม่เจ็บหรอลูกเดี๋ยวเข้าตาลูก เดด้าครับ เดี๋ยวมันบาดมือ ไปลูกไปหาลุงดิดูดิยายจ๋าอยู่ไหนปะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าตาลูกเดี๋ยวเข้าตาดูดิยายจ๋าอยู่ไหน ยายจ๋า ระวังเข้าตาไอ้กิ่ง ไม่ไม่พี่หมอนจับพี่หมอน
ดูดิเนี่ยไปดูจิ๊บจิ๊บดิจิ๊บจิ๊บอยู่ไหนจิ๊บจิ๊บอยู่ไหน
เนอะอุ้มเขาดูไอ้ตรงน้ำก็ได้
นี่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 ดูน้ำ
อุ้มไม่ไหว
ดูน้ำดูน้ำ
อุ้มไม่สูง
นี่นี่นี่ดูดิดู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 รถนู่นเห็นไหม โอ้ โอ้ โอ้เช็ดเช็ดเช็ด
มีผ้าอยู่ตรงนู้นนะ
เช็ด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  เอ้ย เอ้ย เอ๊ะ เอาดูดูแชะก่อนแชะก่อนแชะ แชะ แชะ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  แชะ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  แชะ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  นู่นดูน้ำดิดูน้ำดิ
นู่นมีนกเปล่าดูสิครับ
ดูนกนกอยู่ไหนนกอยู่ไหนจิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บอยู่ไหน เงยไหนอ่ะ ไหนอ่ะจิ๊บจิ๊บอยู่ไหน นี่มาปักมือ ปักมือ อืมอืม อืม อืม เอาละชนละชนละชนป้ามเลย ชนป้าม เอาชนป้ามเลย ชนป้ามเลย เอาละเอานะ ชนแล้วนะ ตุ่ม เอ๊ะ